ข้อยสิเอามั่งได้อยู่เอ้ย
ไปแล้วกดแล้วนะ นี่ตัวนี้ตัวนี้จอมนี่เห็นไหมนี่
อืม อุ๊ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อุ๊ยมองเห็นเลย เดี๋ยวนะ
ลงมาเลยลงมาเลย
ไม่เขาเปียกเขาว่าเอา เห็นอยู่เห็นอยู่นั่นเห็นละ เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่า
ว้า <laughs> หันนะหันนะ อู้
ปล่อยไหมพร้อม
อืม มีอีกอยู่แม่นบ่
นี่
โอ้บ่ได้เอาแนวไปใส่แม่นบ่ เอาขึ้นมาทางพี่บ่ เอามาวางไว้นี่ก่อนบ่
อยู่ร่องน้ำนี่มีตัวหนึ่ง
อืม เอาวางไว้นี่ก่อนโอ้คืออยู่ไกลน้ำแท้ อืมบ่
ตรงนี้นี่นี่นี่
ไสอยู่ตรงใด
อุ้ยขาไป
<laughs> มันจะตกใจเจ้าวะ เอาหวิงมาเอาบ่เราต้องเอาแนวมาตักเอาแม่นบ่หวิง
แม่ตรงแนวยิงแต่ยิงมา
เอาเอาแนวมาตักปลาก็ได้เอาเอาเอาตัวนี้ไปมีตัวนี้อยู่บ่
เอาตัวนี้ก็ได้
อยู่นี่ก็มีบ่
รอขึ้นมา
เอาขึ้นมาข้างเทิงนะ โอ้อย่าอย่าไปปกหญ้ามันสิตายเอาเอาเอาเป็นม้วนๆกลมๆแล้วเอาดึกขึ้นมา เดี๋ยวข้อยสิไปพาดอยู่ลวดดอก มันจั่งบ่ปกหญ้า พี่มาเอามาเอาตัวนี้ไปก่อนเราไปเอาหวิงปะ เร็วๆมันสิลงน้ำ <laughs> เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งอีกเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีกดอก นั่นล่ะ
จอย
ว้าว
มันกำลังจะไข่ว่า